ต้องเดินตามทางนี่ครับไต่ไหล่เขานะครับ ขึ้นไป เพื่อจะ ขึ้นไปบนยอด นู้นนะครับ ซึ่งเป็นทางผ่าน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ถึงเนินที่เราต้องเดินไปนะครับ ช่วงเช้านี้เราต้องผ่านไปก่อน แล้วก็ช่วงประมาณสักประมาณสักเที่ยง น่าจะถึงยอดจุดสูงสุดของ ดอยภูคานะครับ ซึ่งซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ ของเขาลูกข้างหน้าที่ที่ ขวางอยู่นะครับ จะเห็นเป็นเงาเงาๆอยู่ครับ ตรงนั้น ซึ่งเราต้องเดินไปนะครับ วันนี้ ต้องเดินให้ถึงครับ ช่วงประมาณเที่ยง กินข้าวเที่ยงนู้นตอนนี้เช้านี่ก็ เริ่มนะครับ หมอกมาเยอะแล้ว แสงแดดก็มีมั่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหมอก ซึ่งตอนนี้ที่อยู่เนี่ยก็คือถ้าเรามองจากพื้นราบ ลงมานะครับ จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนก้อนเมฆนะครับ ที่ ไหลมาแล้วก็มาชน กระทบกับช่วงที่เป็นหน้าผานะครับ ซึ่งด้านข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผา ซึ่งค่อนข้างโล่งนะครับมีแต่หญ้า แล้วก็ต้นไม้ขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็คือยอดตรงนี้ก็คือทางผ่านนะครับซึ่งต้องเดินไป ครับผม